ท่านผู้ชมฮะวันนี้เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวด้วยแล้วก็บอกเลยนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยต้อง
กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับผมโอมไปกับเกม เมื่อวันนี้อยู่กับเกม SAND:BOX
ถือว่าเป็นการสูญเสีย บุคลากรหรือนักเรียนที่ดีๆไปอีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือเกมที่มันจะให้เรา ทดลองบางอย่างเหมือนภาพนี้เลย กดเริ่ม
ไว้อะไรให้กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่าจะพา คณะ
รีวิวเกมนะครับ
ผู้บริหารแล้วก็คณะครูไปเยี่ยม
อย่างแรกก็คือเคลียร์
เยี่ยมเด็กแต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเรา
อันที่สองเร็วความเร็วนะครับ
ได้แจ้งไปทางโรงเรียนว่าถ้าเด็กพร้อมที่จะมาเรียนก็อยากให้มาเรียนหนังสือ
หยุด หรือหยุดดีกว่า
นะครับแต่ว่า
ดู
วันนี้ที่ทางผอพูดเนี่ยมันมีมุมหนึ่งน่าสนใจเรื่องของที่ผอพูดอันเนี้ย
อันที่สาม ตั้งค่าครับ ตั้งพื้นหลังเป็นแบบนี้ได้ไหมครับ
คือเรื่องแสดงความเสียใจกับอุ๋งอิ๋งและประโยคเมื่อกี้นี้ก็คือบอกว่าถ้าเด็กพร้อมจะให้เรียนหนังสือหมายถึงเพื่อนน้องอุ๋งอิ๋งวงจรปิดฮะถ้าคุณผู้ชมจำได้คือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนแรกที่โดนทางด้านในอิทธิพลเนี่ยนะฮะหนุ่มคลั่งใช้มีดแทงแล้วประเด็นก็คือว่าเพื่อนของน้องเนี่ยคุณผู้ชมฮะโดนมีดถากบริเวณเนี่ยนะแล้วร้อดตายมาได้อย่างหวุดหวิดเลยเหตุการณ์ครั้งนี้ปรากฏว่าเพื่อนอุ๋งอิ๋งช็อกครับคุณผู้ชมฮะ
ลองดู โอ้ นี่คืออะไร ยางลบ กระจก กระจก ผนัง ไม่มีทำอะไรได หิน เพชร โลหะนะครับ บุ แล้วก็
จนถึงตอนนี้เพื่อนของอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลองเปิดอาการบาดเจ็บของน้องณัฐวดีหน่อยนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนของอุ๋งอิ๋งโดยล่าสุดเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านเพื่อนอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ย่ำแย่
รู้สึกว่าจะเป็นกรด ไอ้นี้หิมะ น้ำแข็งน้ำนะครับ แล้วก็ บอล ปั๊ม ไม้
แล้วโรงเรียนบอกให้น้องลาก่อน
ขี้เลื่อย
ลาในที่นี้ก็คือพักรักษาสภาพจิตใจเพื่อนช็อกถูกไหมจิตดีช็อกค่ะ
เอา ค่อยมารีวิวกัน
ก็อยู่ในเหตุการณ์และที่สำคัญนะตัวเองเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงคนร้ายเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมตามกล้องวงจรปิดเลยโดนถากไปที่แก้มเนี่ยนะคุณผู้ชมบาดเจ็บแล้วก็เห็นเพื่อนเนี่ยแหละค่ะสิ้นใจต่อหน้าต่อตาด้วยนี่คือณัฐวดีนะคะเป็นเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่ผมจะมา เล่นเกม
สภาพจิตใจน้องตอนนี้ครับอาการปัจจุบันก็คือยังคงย่ำแย่อยู่น้องไม่ยอมพูดกับใครที่สำคัญน้องยังจดจำเหตุการณ์คือภาพที่มันยังลบเลือนไม่ได้และน้องเองแทบจะกินข้าวไม่ได้เลยซึ่งสิ่งนี้ทางโรงเรียนเองคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยเป็นห่วงความ
คลิปสั้นไปหน่อยนะครับขอโทษนะครับ แต่ คำที่ผมพูดก็คือ สมควรแต่เวลาแล้วบาย